อุ้ยตาเพิ่นพู้น
ตาใหญ่แล้วอีเมลอน
<laughs> แม่น อี
ย่านยังเฮ็ดให้ทวดเบิ่งดีเนาะ นกยกมือไหว้แล้วก็เต้นฮ้อนแอวแหนทวดอยู่ในรูปเบิ่ง
อี
สอนได้แม่มึงคัก อีเมลอน
นี่อีเมหยังบุนี่นี่
อืม
ชาเมน
ฟ้าวปั้นคืนนี้แม่ยายแตงสิปั้น
ชาเมน
ชามีน ยิ้มไหมลูกยิ้มนะ
ยิ้มต่อยามฟังเฮาเว้ายิ้มบุ้ยแล้ว อากินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขาลงแข้งลงขา
แต่เมื่อคืนนะ แม่บ่อุ้มบ่นอนเลยหมอนี่
ลงแข้งลงขาจักหน่อยมันสิได้เอาอูมาฮะ ลงแข้งลงขาลงแข้งลงขา ลงอะไป ฮะ
ฟังบ่
จอสิคาบได้
หาวอีกแล้วเบิด
อาเจ
หาวตีนปากนกจอกกันแล้ว <coughs> อันเฮาห่มผ้าให้นั่นแหม
อีลุงสิว่าตายแล้วบัดนี้เห็นไหม
เฮาห่มผ้าให้ อันยันผ้าออกแม่ดึงดังดึงดัง
อีลุงขึ้นฮอดคักแล้วนะ ขึ้นฮอดมาสิงคน
เฮ็ดหน้าเฮ็ดตา
มื้อนี้ต้องเข้าให้ไปเปิดแผล
ไปมื้อนี้บ่
ถ้าบ่เปิดก็สิตายอยู่ตัวเปิดก็สิบ่ตายอยู่
วี
ห่ามึง